ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับ เป็นบอร์ดนะครับบอร์ด boost นะครับ boost แรงดันได้ตั้งแต่ 12 โวลต์นะครับถึง 130 โวลต์นะครับ แต่ที่ผมทดลองนะครับก็ได้ถึง 145 โวลต์นะครับแรงดัน output นะครับ ฝั่งนี้เป็นแรงดัน output นะครับ ฝั่งนี้เป็นแรงดัน input นะครับ จ่ายไฟเข้ามานะครับ input นะครับจ่ายไฟออกนะครับไปใช้นะครับ output นะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับอยู่ 3 ปุ่มนะครับปุ่มแรกนะครับ limit กระแสนะครับก็คือ ให้กระแสผ่านไป กระแสใช้กระแสได้ที่เท่าไหร่นะครับก็คือ limit กระแสนะครับ ตัวนี้ max สุดก็15 แอมป์ครับตัวนี้นะครับVR ตัวที่2นะครับ มีอยู่3ตัวนะครับ VR ตัวกลางนะครับตัวที่2นะครับ เป็นตัวตั้งต่ำตัดนะครับ ตั้งต่ำตัดนะครับ ของโวลต์ input นะครับ สมมุติโวลต์เข้ามาที่24 โวลต์นะครับแนวตั้งต่ำตัดไว้ที่ 20 โวลต์นะครับ เวลาจ่ายแบตเตอรี่สมมติว่าแบตเตอรี่จ่ายมา เหลือที่ 20 โวลต์นะครับต่ำตัดก็สั่งให้ตัดนะครับไฟตรงนี้ก็ จะแจ้งเตือนนะครับ output ก็ไม่จ่าย แรงดันออกไปนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับจำเป็นนะครับ ตัวนี้คือปรับแรงดัน output นะครับ ปรับได้ตั้งแต่ 12 โวลต์จนถึง 145 โวลต์นะครับแต่สเปคจริงๆก็ 130 โวลต์นะครับ แต่พอเอามาปรับดูนะครับก็ได้ 130 โวลต์ 145 โวลต์นะครับ ครับ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองวัดกันดูนะครับว่า แรงดันออกที่กี่โวลต์กันแน่นะครับ ตั้ง มิเตอร์ DC นะครับ 144 โวลต์นะครับแรงดันที่ออกนะครับ ตัวนี้ปรับ ผมปรับแก้ตัว แรงดันขาออกแล้วกันนะครับ นี่ครับ หมุนทวนเข็มนะครับลดแรงดันนะครับหมุนตามเข็มเพิ่มแรงดันนะครับ นี่ครับสูงสุดของเขาแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาหลอดไฟนะครับหลอดไฟ DC นะครับ ต่อดูนะครับว่าสามารถใช้ได้ไหมครับเอาเพียวๆนะครับ นี่ครับหลอดไฟนะครับชุดหลอดไฟ นะครับ เอาชัดๆกันนะครับ นี่ครับ แรงดันไม่ตกนะครับ เอาออกแรงดันไม่ตกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สุดยอดมากครับ ตัวนี้ก็ สเปคอยู่ที่900วัตต์นะครับ15แอมป์นะครับ ฝั่งเอาพุตนี่จ่ายได้ถึง144โวลต์นะครับ44โวลต์จุด5นะครับ ก็ถือว่าจ่ายสูงอยู่นะครับบูท ที่เจอมานะครับก็ตัวนี้น่าจะสูงสุดนะครับที่เห็นมานะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับก็ ลองไปหาดูนะครับ มีขายอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ